ฮัลโหลครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้จะมาเล่นเกมเศรษฐีนะครับ โอเคเข้ากันเลย เอา โหมด Economic Card นะ แต่เราต้องบอกกันก่อนนะว่าผมใช้ตัวอะไรลูกเต๋าอะไรนะ ตัวนั้นจะเป็นสตีฟคาร์เป็นตัว C นะคา C ลูกเต๋านะฮะ ใช้เป็นลูกเต๋าสีขาว นะครับ โอเค ผมก็ไม่ได้ ผมก็ไม่ได้ ว่าเก่งอะไรนะ เพิ่งจะมาเล่น โอเค อีกคนแล้วก็เริ่มเลยนะ โอเคแข่งทีม โอเคกำลังเข้า
ยินดีต้อนรับค่ะ
โอเคก็เตรียมพร้อมไปเลย คือต้องรอ ทำไมช้าจัง ก็เสียงเบาก็ขออภัย โอ้ แข่งเดียว เอา เอาสี่คนไปเลย
สวัสดีค่ะ เริ่มเกม
โอเค เริ่มได้
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เอาเอาไปนี้
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ได้เริ่มคนที่สอง
เก้า ตาฉันแล้ว
แข่งเดียวนะแข่งเดียว
Double แปด
โอ้ยติดก่อล้างติดก่อล้าง มาติดก่อล้าง
Double หก
อืม เราชนะมั้ง
สิบ
เสียงดังไป โอเคแค่นี้พอ คือเมื่อไหร่เราจะได้ออกวะ โอ้ยยุนดับที่สามแล้วอ่ะ พอได้ double ไม่ได้ เร็ว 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 ออกจากที่นี่ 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 เอามา จะแพ้อยู่แล้วอู้ย มันสามตาแล้ว มันสามตาแล้ว อู้ตอนนี้แพ้นะดู ไม่เป็นไร เดี๋ยวยังมีตาหน้า คือเงินยังไม่ได้ใช้เลย คือคนที่หนึ่งก็ไปแล้วจังเลย คือเราก็ยังไม่ได้ไป ไม่
ให้จะให้ให้จะให้พ่อเขาเป็น แบบนำนำเข้ามา
โอ้
ประมาณนั้นครับเขาให้ผมไป
โอเค ใช้เงิน
เขาบอกว่าเดี๋ยวร้อย แล้วก็ตั้งแต่
ไปแล้วล่ะ
แรกๆเลยเขาก็ผมส่งเทปส่งอะไรมาที่เรา คือไม่ไม่กล้าด้วย คิดว่า
มาผมจะแซงมันให้ดู
ไม่รู้ว่ามายังไง แต่ไปร้องให้พวก น้องๆฟังเพื่อนฟังเขาบอกเออดีนะดีนะไป
เอาก็เอา
ลูกเขาไปจุดประกาย
อืมเหรอ โอ้โหมันชนะเอาก้อย อ่าเย่
ประมาณ
หก
วันที่โทรไปอ่าผมคิดว่าผมลืมไปแล้วครับ
หก
ตกใจ แต่ดีใจมากกว่า
อืม
สิบ
ครับผม ใช่คืออยากจะให้ลูกคนเล็กผมอีกคนเนี่ยเขาไม่ใช่กล้าแสดงออก
ตาฉันแล้ว
ให้รู้ว่าพ่อกล้านะลูก
สิบ
มาได้สิบอะไรวะ
ห้า อย่าเอาเมืองฉันไป
ก็
ส่งเงินให้เราเอาเราเอาเงินให้เราอ่ะทำไมเมื่อไหร่
สร้างแลนด์มาร์ค เจ็ด
สองกล้าใจเรียน
มันมีทองแล้วว่าไอเนี่ย
สามไม่ยุ่งเกี่ยวกับ ทั้งหมดในชีวิต
มันมีทองแล้วอ่ะ
มีครั้งหนึ่งตอนเขาเรียนอยู่ม สี่ หรือม
ช่างมันไม่เป็นไร
สาม
เขากลับมาจากโรงเรียน
ตาฉันแล้ว
อ้าว
พ่อ
แหลมแล้วไป
สารภาพ ไม่เคยลงเขานั่ง
ห้า
ห้า
บอก
เสี่ยงดวง
ไม่มีนะพ่อผมรู้แล้วผมจะไม่จับอีกแล้ว
เก็บไว้ใช้ที่หลังแล้วกัน
เจ็ด
ผมเลยบอกอืมดีมาก
เก้า
เก้า
เลือกเมืองได้เลย
จัดงาน
แจกโบครับ ห้า
ก็ถือว่าใจกล้าสารภาพของพ่อแล้วแต่พ่อเตะปั๊บเลยเหรอ เตะเลยทำไมอ่ะ อ้าวเขาบอกว่าทำไมจะลองเยอะอะไรแบบนี้ เออ
เจ็ด
ไอ้สองซองที่เหลือยังอยู่ไหม เนี่ยแบบนี้ผมก็รู้สึกไม่ดี ลองที่สามซองเลยเหรอ
ขอเงิน ไม่อยากได้เงิน
ตาฉันแล้ว
คือดูดทีเดียวสามซอง
สี่
จะไปจุดสตาร์ แต่เหมือนคิโกซ่าเอาตรงนี้
เอาละครับคะแนนที่ชนะสองร้อยสี่สิบห้านะฮะที่แย่งชิง ผมไว้แรกไบรท์เป็นยังไงกับ คู่นี้ครับคู่ที่ จะบอกว่าตอนออกมาเนี่ยถ้าคุณพ่อเป็นลูกเนี่ย
เอาเร็วๆโอ้โห
สี่
แต่พอจับไปร้องหลับตา
เสี่ยงดวง
ร้องแล้วหล่อขึ้น
รอรอรอ
ผมมองไม่เหมือนคุณไอซ์นะฮะผมมองว่าเขาก็
เก้า
ธรรมดา
เสี่ยงดวง
อืม
บอยเหมือนกันนะ บอยปกรณ์ฮะ บอยประหลาด
เฮ้ยเด้ง เด้งไปอยู่เกาะล้าง
เขาประหลาดคุณไม่อัปลักษณ์เลยนะครับ
ดับเบิลแปด
จัมโบ้
เย้
เย้ ตอนนี้คนที่ตังเหลือน้อยสุดก็คือไอ้นั่น
ตาฉันแล้ว สี่
มาได้แต่ลูกเต๋าที่มันแย่ๆแล้ว เราจะให้มันลบเวลาให้ได้
ดับเบิลหก
มันไม่ได้สองล้านหรอวะ
สาม
เฮ้ย อยู่ที่สองแล้ว ตายนี่
เจ็ด
เจ็ดก็เร็ว
อย่าเอาเมืองฉันไป ตาฉันแล้ว
ตายละ รึบ
สิบ
สิบ
ใช้การป้องกันนะ
ใช้ไปเลย
ใช้การ์ดไม่นะ สี่
อ่าเงินลดเงินลด
สาม เสี่ยงดวง
เฮ้ยทำไมได้เท่านี้วะ
จากเวิลด์ครับ
ต้องรีบแล้วต้องรีบแล้วต้องรีบเล่น
สาม ตาฉันแล้ว double
จัมโบ้สอง
เลือกเมืองได้เลย
เด้อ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  โบเกตโบเกต
ตาฉันแล้วครับ double
สอง
สอง
จัมโบ้อีกแล้ว
ตาฉันแล้ว สิบ
สิบไปแล้วบาย
เสี่ยงดวง
เย้ไปเที่ยว
สี่
จักจักจักหวยอีกแล้ว
ว้าวชนะแล้ว
โอ้โหทำไมเต็ม หวยอีกแล้ว
แพ้แล้ว ห้า
โอเค เราจะไม่บอกเขานะว่าเราจะไปที่ไหนเราจะไปที่กรุงเทพ
สิบเอ็ด เสี่ยงดวง เก็บใช้ไปแล้วต้องการได้เลย
อย่างนี้เลยไปแล้วหรือ สร้างเมือง
เก้า
ยังไม่รู้มาลายเหรอ ไอที่สี่อ่ะโอ้โห อึดจริงๆผมเคยตัวนี้นะ
ห้
แล้วถ้าบ่ายนี้ ดื่มกาแฟคอฟฟี่คอน
เก้า
เก้าอะโอ้โห
ตาฉันแล้ว แปด
ไปแล้วไปแล้วโอ้แลนด์มาร์ค
ไม่นะ
ไม่ตังเหลือเดียว
หก
วิ
เรา
ตัง
ไป สร้างแลนด์มาร์ค หก
โอ้ยไม่มีตังแล้วไม่มีตังแล้ว ไม่มีตัง
สิบเอ็ด ตาฉันแล้ว
ไปแล้ว
เจ็ด
เจ็ดเย้
ไม่นะ
ไม่ไปนิดเดียวไม่เป็นไร
หก เจ๋งอะ สิบ
เฮ้ยมันแซงไปแล้วมันแซงไปแล้ว
double สอง ตาฉันแล้ว
แซงแล้วไปแล้ว
เก้า
เก้า เก้า
double แปด
จัมโบ้แปดโอ้โห เย่ต้องชนะ
ยอด
เย่ได้เงินเพิ่ม อยู่ที่หนึ่งแล้ว
สาม
จึ๊กจึ๊ก
ว้าวชนะแล้ว
เฮ้ยไม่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 
ว้าวชนะแล้ว
ไม่ เย่
สี่ เจ๋งอะ
แรมแรมแรม
เจ็ด
เงินได้เงินเจ็ด
ตาฉันแล้ว double แปด
จัมโบ้แปด
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค เจ็ด
เจ็ด โอ้โห
ไม่นะ ยึดเมืองได้แล้ว
ซื้อต่อ ซื้อเลยซื้อเลย
สร้างแลนด์มาร์ค หก
ตอนนี้กำลังแหลม
เจ็ด
เจ็ด
ห้า ตาฉันแล้ว เจ็ด
เจ็ดครับไปแล้วปู ซื้อสร้างแลนด์มาร์ค
สร้างแลนด์มาร์ค double แปด เลือกเมืองได้เลย
สร้างเมืองไม่
ครับ หก ยอด
เราต้องชนะ
เก้า ตาฉันแล้ว สิบเอ็ด
สิบเอ็ด เย้
หก
ไทเปไปที่ไทเป
หก
ไปที่ไทเปเอ้ยไม่มันกำลังซื้อเมือง
เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
ไปที่นี่ ยึดหน้ายึดหน้า ซื้อเมื่อไหร่จะล้มอ้าวมันล้มละลายไปแล้ว
ห้า
อืม อะไร
สี่
ถอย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 ปูไปแล้ว
ห้า
ห้าโอ้ติดเกาะล้าง โอ้สวยแล้วตอนนี้ ออกเร็วออกเร็วออกออก
เก้า
มาเล่นกันเลยดีนะ โอ้โห
เย้
เย่ได้ตังค์ได้ตังค์ได้ตังค์
สี่
ไม่ใช่เกียรติซีเนี่ย
ยอด
ออกมาออกมา
เจ็ด
เจ็ดโอ้โห
ไม่นะ
ไม่เป็นไรยกเลิกไม่เอา หกล้านหกล้านหกล้าน
เก้า
อันนี้แลนด์มาร์คเต็มเมืองเต็มบ้านเต็มเมือง
ยอด เจ็ด
มันก็ไหลเทมาเทมา
เก็บไว้ใช้ที่หลังแล้วกัน ห้า
ห้าไปแล้วว่าสุ่มอะไรสุ่มอะไรไม่รู้
เสี่ยงดวง
เก็บนางฟ้าเก็บ
เก็บไว้ใช้ที่หลังแล้วกัน หก
รวมตอนนี้ทั้งหมดสิบล้านโอ้โห ตอนนี้ใครนะโอ้โหคนนี้เคยได้ที่หนึ่งมาก่อนเขาไปที่สามแล้ว โอ้โห
หก แปด
แปดแล้ว
เสี่ยงดวง
ถ้าเราเสียเงินเราเสียสองเท่าไม่
เก้า
เก้า
เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังแล้วกัน เจ็ด
เจ็ด
สร้างแลนด์มาร์ค เจ็ด
อืม
เจ๋งอ่ะ
ทำไมต้องเบาๆด้วย
แปด
โอเค เราเวลาสองคนแล้วเหลือเรากับมัน
หก เจ็ด
อืม
หก
อืม
ดับเบิลแปด
ไปแล้วไปแล้ว
ใช้การป้องกันไหม ใช้การป้องกันไม่นะ ยึดเมืองได้แล้ว
เย
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
้
double สิบสอง
สอง
ตาฉันแล้ว เก้า
เก้า
ไม่นะ
ไม่ไม่ไม่ เลิกไป จะแพ้มันแล้ว
หก ห้า
ห้า
เสี่ยงดวง
ถอยแล้ว
Double สิบ
สิบโอ้โห
ยอด
ไทยไทยมาไทยมาแล้วตอนนี้
ห้า เจ๋งอ่ะ เจ็ด
ซื้อไปแล้ว
ไม่กี่ตาแล้ว
เหลืออีกสามรอบเหลืออีกสามรอบ
สี่
ห้าแรม ตอนนี้แหละ
ห้า
ขออย่าให้ได้สอง
Double สิบสอง
ไม่อืมมันออกมาแล้ว
เสี่ยงดวง
บริจาคเมืองบริจาคเมืองบริจาคเมือง เนี่ย ได้เมืองมาแล้วสองไปแล้วจัมโบ้
Double สิบสอง ตาฉันแล้ว เจ็ด
ไปเจ็ด ไกลแล้วใกล้จะชนะมันแล้ว
ห้า
อีกกี่ตาอีก
เจ๋งอ่ะ
นั่นแหละ อีกสองอีกตาหนึ่งแล้วกัน
ห้า
จ่ายภาษีไปหน่อยนะจ้า ครบรอบแล้ว เย้จับกองจับกอง
มาเลยมาเลย
โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอจบรายการ เพียงเท่านี้นะฮะสวัสดีครับ